บทที่ 1 สุ่มลูกเต๋า 11 ปี สุ่มรอบนี้โชคดีขั้นสุดยอด ชื่อ หานเจวี๋ย อายุขัย 11 ปี /65 ปี เผ่าพันธุ์ มนุษย์ ตบะ ไม่ปรากฏ วิชายุทธ ไม่ปรากฏ วิชาเวท ไม่ปรากฏ พลังวิเศษ ไม่ปรากฏ อาวุธเวท ไม่ปรากฏ คุณสมบัติรากวิญญาณ ระดับต่ำสุด กดสุ่มลูกเต๋า ดวงชะตาแต่กำเนิด กดสุ่มลูกเต๋า พลังวิญญาณเสริม คุณสมบัติรากวิญญาณพสุธา และพฤกษาเสริมความแข็งแกร่ง พลังโจมตี ค่าพลังโจมตีแข็งแกร่ง จิตวิญญาณแกร่งกล้า กดคลิกเพื่อเริ่มต้นเข้าสู่เกมวิถีแห่งชีวิต หานเจวี๋ยในวัย 11 ปีมองดูหน้าต่างค่าสถานะตรงหน้าตนเองแล้วแทบจะสิ้นหวัง แม้ว่าคุณสมบัติรากวิญญาณและดวงชะตาแต่กำเนิดจะสามารถเขย่าลูกเต๋าสุ่มเปลี่ยนได้ทุกวัน แต่ถึงอย่างไรก็สุ่มได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น โดยจะเริ่มสุ่มใหม่อีกครั้งในเวลา 7 โมงเช้าของทุกวัน หานเจวี๋ยเริ่มสุ่มลูกเต๋ามาตั้งแต่เกิด ผ่านมาตั้ง 11 ปีแล้ว ยังไม่เคยสุ่มได้ค่าคุณสมบัติรากวิญญาณระดับสูง และดวงชะตาแต่กำเนิดที่โดดเด่นเลยแม้แต่น้อย เอาแบบนี้ไปเลยดีไหมนะ หานเจวี๋ยมีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมา ไม่ได้เด็ดขาด ไม่ง่ายนักกว่าจะมาถึงของโลกเทพเซียนปีศาจ มนุษย์ธรรมดาจะบำเพ็ญเซียนได้อย่างไร หานเจวี๋ยอยากเป็นตัวเอกที่ราบรื่นไปหมดทุกอย่าง สุ่มอีก หานเจวี๋ยยกมือกดไปยังหน้าต่างค่าสถานะตรงด้านหน้าของเขา คุณสมบัติรากวิญญาณไร้การเปลี่ยนแปลง ใบหน้าอ่อนเยาว์ของหานเจวี๋ยเจือนลงทันที สุ่มอีกครั้ง ชะตากำพร้า ไร้ญาติขาดมิตร โดดเดี่ยวตลอดชีวิต อายุขัยเพิ่ม 100 ปี มารดามันเถอะ สุ่มได้ชะตากำพร้า ใครอยากจะโดดเดี่ยวไปตลอดชีวิตกัน หานเจวี๋ยโกรธจนลงไปนอนดีดดิ้นอยู่บนพื้นหญ้า ตลอด 11 ปีมานี้ไม่เคยสุ่มได้คุณสมบัติรากวิญญาณ และดวงชะตาแต่กำเนิดระดับสูงเลยสักครั้ง เป็นไปไม่ได้ สุ่มต่อไป ข้าไม่เชื่อหรอก หานเจวี๋ยโกรธจนตัวสั่น หลังจากกลิ้งไปมากับพื้นร่วม 30 นาที ก็ยันกายลุกขึ้นมา หานเจวี๋ยเป็นมนุษย์ที่กลับชาติมาเกิด ชาติก่อนนั้นมาจากโลกศตวรรษที่ 21 เมื่อครั้งที่เยาว์วัยถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย เขาไม่ยอมรับการรักษาที่ต้องทนทุกข์ทรมาน และกลับไปรอความตายที่บ้าน คืนวันนั้นเพื่อที่จะทำให้ร่างกายลืมความเจ็บปวดไป เขาเอาเกมการบำเพ็ญเซียนเก่าที่เก็บไว้ออกมาเล่น เขาเล่นเกมอย่างสนุกสนานตลอดทั้งคืน จนใกล้รุ่งสางถึงเริ่มง่วง จากนั้นก็ไม่รับรู้อะไรอีก เมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง หานเจวี๋ยกลับชาติมาเกิดใหม่ในโลกที่เหมือนกับยุคสมัยโบราณแห่งนี้ เขาเกิดมาในสำนักบำเพ็ญเซียนแห่งหนึ่ง สำนักหยกพิสุทธิ์ เป็นสำนักบำเพ็ญเซียนสายหลักในสมัยราชวงศ์ต้าเยี่ยน ในวันที่ถูกตรวจพบโรคมะเร็งระยะสุดท้าย หานเจวี๋ยตกใจหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่ง เป็นครั้งแรกที่ตระหนักได้ว่าชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น คาดไม่ถึงว่าในชีวิตนี้จะฝึกให้เป็นอมตะได้ เขาประหลาดใจเพราะมันเกินกว่าที่ตนคาดหวังไว้นัก เขาจะต้องบำเพ็ญเซียนเพื่อเป็นอมตะให้ได้ เขาจะอยู่ยั่งยืนยาวกว่าใครทั้งหมด ทว่าเขาไม่อาจบำเพ็ญเซียนขณะที่ยังเป็นมนุษย์ธรรมดาได้ ตั้งแต่เกิดมา หานเจวี๋ยใช้ชีวิตโดยปราศจากความกดดัน พ่อแม่ของเขาเป็นข้ารับใช้ของผู้เฒ่าเทีย นักหลอมโอสถสายนอกของสำนักหยกพิสุทธิ์ ปกติจะช่วยผู้เฒ่าเทียเพาะปลูกสมุนไพร นักหลอมโอสถนั้นมีฐานะไม่ธรรมดา ที่สำนักฝ่ายนอกไม่มีผู้ใดหาญกล้ามีปัญหากับผู้เฒ่าเทีย ผู้เฒ่าเทียมีข้ารับใช้อยู่หลายสิบคน คนเหล่านั้นเป็นมนุษย์ธรรมดาทั้งสิ้น แม้ว่าจะมีคุณสมบัติรากวิญญาณ แต่ผู้เฒ่าเถี่ยก็ไม่อนุญาตให้ข้ารับใช้ฝึกบำเพ็ญตบะ คงเพราะกลัวข้ารับใช้จะขโมยสมุนไพรของเขาไป สมุนไพรของเขามีคุณประโยชน์แก่ผู้บำเพ็ญเซียนเป็นอย่างมาก แต่สำหรับมนุษย์แล้วคือยาพิษขนานแท้ แต่ในปีที่หานเจวี๋ยอายุได้6 ปี พ่อแม่ของเขาหลบหนีไป ทอดทิ้งเขาที่ยังเด็กไว้ในสวนสมุนไพรของผู้เฒ่าเถี่ย หานเจวี๋ยพอจะเข้าใจได้ หากพาเด็กหนีไปด้วยคงจะไม่สะดวกแน่ ผู้เฒ่าเถี่ยก็ไม่ได้คิดเอาความ กลับกันยังให้คนพาหานเจวี๋ยไปช่วยเพาะปลูกสมุนไพรด้วยซ้ำ เวลาผ่านไปนาน หานเจวี๋ยมีความรู้และความคุ้นเคยกับสมุนไพรทั้งหมดในสวนเป็นอย่างดี ผู้เฒ่าเถี่ยก็ไม่ได้รังแกเขา หานเจวี๋ยจึงสุ่มดวงชะตาต่อไป อย่างไรเสียตอนนี้เขาก็เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดา รออีกหน่อยไม่ดีกว่าหรือ เฮ้อ สุ่มต่อไปก่อนแล้วกัน หากว่าก่อนอายุ30ยังสุ่มไม่ได้ดวงชะตาพลิกฟ้า อย่างนั้นก็ช่างมันเถอะ เป็นมนุษย์ธรรมดาบำเพ็ญเซียนไปก็ได้ หานเจวี๋ยนึกคิดเงียบๆ ในสวนสมุนไพร ข้ารับใช้ที่อาวุโสที่สุดมีอายุ70กว่าปี นามว่าเฒ่าหวาง ตอนอายุได้10กว่าปีเขาถูกผู้เฒ่าเถี่ยคัดเลือกมา บัดนี้เป็นหัวหน้าข้ารับใช้ พวกข้ารับใช้ล้วนเชื่อฟังและทำตามคำสั่งของเฒ่าหวาง หานเจวี๋ยเหยียดกายลุกขึ้น กลับไปยังสวนสมุนไพร เริ่มรดน้ำและเก็บกวาดใบไม้แห้ง สวนสมุนไพรมีพื้นที่กว้างใหญ่มาก ขนาดใหญ่เทียบเท่ากับสนามฟุตบอลแห่งหนึ่ง ในช่วงที่งานยุ่ง ข้ารับใช้ทุกคนจะระมัดระวังเป็นอย่างมาก หากไม่ระวังทำพืชสมุนไพรเสียหาย ผู้เฒ่าเถี่ยต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแน่นอน อีกทั้งยังมีสมุนไพรบางชนิดที่เต็มไปด้วยพิษร้ายแรงอีก ผู้เฒ่าเถี่ยเดินทางออกไปนอกสำนักเมื่อเดือนก่อน คาดว่าจะกลับมาอีก 2-3 ปี สำหรับผู้บำเพ็ญเซียนแล้ว ระยะเวลา 2-3 ปีนับว่าไม่นานอะไร ในสวนสมุนไพร หานเจวี๋ยเป็นคนพูดน้อย ทำให้เขาแทบจะไม่มีมิตรสหาย ก็มีแต่เฒ่าหวางที่พูดคุยกับเขา หลังจากเสร็จงานเขาก็กลับไปที่ห้องและเริ่มวิดพื้นฝึกฝนร่างกาย เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากหานเจวี๋ยล้างหน้าล้างตาเสร็จ เขานั่งเฝ้ารออยู่บนเตียงไม้ จวบจนถึงเวลาที่จะได้เริ่มสุ่มใหม่อีกครั้ง หานเจวี๋ยถึงเริ่มรู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา ตื่นเต้นคล้ายจะได้สุ่มรางวัลใหญ่ นี่เป็นสิ่งที่เขารอคอยมามากสุดในทุกๆวัน เขาถูฝ่ามือไปมา สุ่มคุณสมบัติรากวิญญาณก่อนแล้วกัน คุณสมบัติรากวิญญาณไร้การเปลี่ยนแปลง ให้ตายสิ นี่มันชักจะเกินไปแล้ว หานเจวี๋ยโมโหแทบตาย มือไม้ของเขาเริ่มสั่น ต่อไปเริ่มสุ่มดวงชะตาแต่กำเนิด ลูกเต๋าเริ่มสุ่มแล้ว ได้รับดวงชะตาแต่กำเนิดดังนี้ ไม่เป็นสองรองใคร รูปงามเจ้าเสน่ห์ระดับสูงสุด ชะตาเซียนกระบี่ มรรคกระบี่ระดับสูงสุด ความเข้าใจมรรคกระบี่ระดับสูงสุด ความว่องไวของท่าล่าง คุณสมบัติท่าล่างระดับสูงสุด ทายาทจักรพรรดิเซียน หลังผู้เล่นเริ่มต้นเกมจะได้รับสุดยอดวิชาบำเพ็ญเซียน และได้รับหินวิญญาณขั้นสูง 1,000 ก้อน หานเจวี๋ยตะลึงงัน เขาเบิกตากว้าง ประหลาดใจในทันที ดวงชะตาแต่กำเนิดถึง4ดวงชะตา นี่สุ่มแค่ครั้งเดียวก็ได้รับค่าดวงชะตาแต่กำเนิดถึง4ดวงชะตา แถมดูแล้วมีแต่สุดยอดทั้งนั้น ยิ่งมองหานเจวี๋ยก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้น มันนี่แหละ ไม่ใช่สิ พวกมันนี่แหละ ดวงชะตาระดับสูงสุด4ดวงชะตา สุดยอดวิชาอีกหนึ่ง มองแวบแรกก็รู้แล้วว่ายอดเยี่ยมยิ่งนัก สุ่มมาตั้ง11ปี ผ่านไปวันแล้ววันเล่า ในที่สุดความพยายามก็สำเร็จจนได้ หานเจวี๋ยพยายามสงบจิตใจให้นิ่ง ในเมื่อไม่มีคุณสมบัติรากวิญญาณ เขาก็ยังไม่สามารถกดเริ่มต้นเกมวิถีแห่งชีวิตได้ ยังต้องสุ่มรากวิญญาณเพิ่มอีก ในที่สุดความหอมหวานก็มาเยือนสักที ได้รับดวงชะตาแต่กำเนิดระดับสูงถึง4อย่าง ต่อให้ฝึกบำเพ็ญตอนอายุ40ปีก็ยังไม่สาย เราสุ่มคุณสมบัติรากวิญญาณอย่างวางใจได้ หานเจวี๋ยคิดได้ดังนั้น ก็ดีอกดีใจเป็นอย่างยิ่ง สุ่มมาแล้ว11ปี สุ่มเพิ่มอีก11ปีจะเป็นไรไป หานเจวี๋ยถอนหายใจยาวๆ จากนั้นลุกขึ้นจากห้อง และเริ่มทำงานในส่วนของวันนี้ บ้านพักที่เขาอาศัยอยู่มีสมาชิกทั้งหมด6คน 1คนต่อ1เตียง คนอื่นๆตื่นตั้งแต่รุ่งสางแล้ว แต่ละคนมีหน้าที่รับผิดชอบในแต่ละส่วนพื้นที่ ไม่มีใครกล้าทำงานพลาด หานเจวี๋ยอายุยังน้อย จึงได้ทำเพียงหน้าที่ในส่วนง่ายๆ ผู้เฒ่าเถี่ยยังไม่กล้าให้เขารับผิดชอบพื้นที่หนึ่งไปเลย ทิวทัศน์ในวันนี้ช่างดูงดงามพิเศษ หรืออาจเป็นเพราะเขาอารมณ์ดีก็ได้ ข้ารับใช้คนอื่นไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของหานเจวี๋ย เกมวิถีแห่งชีวิตยังไม่เริ่มต้น ดวงชะตาแต่กำเนิดทั้ง4ดวงชะตาของเขายังไม่ปรากฏออกมา เวลาเที่ยงตรงมีผู้บำเพ็ญสองคนมาเยือน สำนักหยกพิสุทธิ์มีขนาดใหญ่ โดยรอบสวนสมุนไพรโอบล้อมไปด้วยภูเขา เหล่าผู้บำเพ็ญไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาที่นี่ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ดูแลสำนักฝ่ายนอกแวะเวียนมารับโอสถเสียมากกว่า ผู้บำเพ็ญท่านนี้มีบุคลิกท่าทางงดงาม บุรุษหนึ่งสตรีประดุจคู่รักเซียน ดึงดูดสายตาให้ข้ารับใช้หันไปมอง หานเจวี๋ยก็หันมองทางประตูใหญ่ของสวนสมุนไพรด้วย ช่างเจิดจ้างดงามเสียจริง หานเจวี๋ยถอนหายใจ เสื้อผ้าอาภรณ์ของพวกเขาเหล่าข้ารับใช้ขาดวิ่น แต่ชุดของผู้บำเพ็ญเซียนทั้งสองกลับสวยหรูสะอาดสะอ้าน เหมือนตัวละครในเกมออนไลน์เทพเซียนหลุดออกมา หานเจวี๋ยแค่คิดเล่นๆ เขาไม่อิจฉาแม้แต่น้อย เขาสุ่มดวงชะตาแต่กำเนิดถึง4ดวงชะตาแล้ว ความสำเร็จในวันข้างหน้าศิษย์ฝ่ายนอกของสำนักหยกพิสุทธิ์เทียบไม่ได้เสียด้วยซ้ำ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พวกข้าสองคนจะเป็นผู้ดูแลสวนสมุนไพรให้ท่านผู้เฒ่าเทีย พวกเจ้าทั้งหลายไม่ต้องใส่ใจเรา และห้ามรบกวนการฝึกบำเพ็ญของเราเป็นอันขาด ผู้บำเพ็ญชายคนนั้นกล่าวกับเฒ่าหวางด้วยใบหน้าเรียบเฉย